มามาทุกคนมาทำขนมจีนเส้นสดสำหรับมือใหม่กันค่ะ รับรองรอบนี้ไม่พลาดทำเป็นอย่างแน่นอนเลยนะคะก่อนอื่นเอาแป้งข้าวเจ้าแป้งมันแล้วก็น้ำเปล่าผสมกันแล้วก็ไปตั้งไฟอ่อนนะคะกวนให้ประมาณนี้นะคะสุกประมาณนี้แล้วก็นวดแป้งต่อเลยค่ะนวดไปสักพักแล้วก็เติมน้ำเปล่านะคะแล้วก็น้ำมันงาด้วยค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันเลยค่ะให้เนียนเลยนะคะใช้เวลานวดประมาณ20 นาทีค่ะจนได้เนื้อแป้งออกมาประมาณนี้นะคะนี่นี่นี่แบบนี้เลยดึงยืดขึ้นมาไม่ขาดนะคะถ้าทำแบบนี้ได้ก็คือแป้งใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นเตรียมไปบีบเลยค่ะขนมจีนของเราใส่ลงไปในเครื่องบีบขนมจีนไว้แบบนี้ก่อนนะคะจากนั้นไปต้มน้ำให้เดือดค่ะให้น้ำของเราร้อนจัดนะคะแต่ว่าไม่เดือดปุดๆนะคะจากนั้นก็บีบลงไปเลยค่ะรอสักครู่ขนมจีนของเราก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ช้อนไปล้างน้ำสัก2น้ำค่ะแบบนี้เลยค่ะได้ที่แล้วนะคะสุกแล้วแล้วก็เอาไปล้างน้ำเลยค่ะน้ำที่1น้ำที่2นะคะเห็นไหมคะจะได้เส้นขนมจีนที่เหนียวนุ่มจริงๆเลยค่ะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ไปจับแบบนี้นะคะใส่เข้าไปในตะกร้าเล็กๆเหมือนอย่างที่เขาขายในตลาดให้เรากินเลยค่ะนี่เราทำเองทำสดไม่ต้องหมักแป้งปลอดภัยไร้กังวลเลยนะคะลองไปทำดูนะคะถ้าชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ